เธอพรุ่งนี้เขาอยากถ่ายรูปอ่ะเธอพาเขาไปถ่ายรูปหน่อยดิ
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพาไป
อุ้ยแฟนเขาน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ไปเธอเขาแต่งตัวเสร็จแล้ว
เธอแต่งตัวโป๊ไปปะไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องไป แล้วดูสภาพตัวเองบ้างสวยก็ไม่สวยจะแต่งมาให้ใครดู
ไม่เขาไม่เปลี่ยน
สวยถ่ายรูปกัน มองแต่สาวนะมึงอ่ะถ่ายรูป
ชอบนักใช่ปะที่แต่งตัวให้คนมองแบบเนี้ย เขาบอกเธอแล้วใช่ไหมให้แต่งตัวดี
แล้วนี่ไม่ดีตรงไหนอ่ะก็เขาชอบแต่งตัวแบบนี้ปะ
ๆก็เขาไม่ชอบเขารักเธอมากไงหวงเธอมากไง จำไว้ด้วย เมย์เขาขอโทษเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจ
อืมไม่เป็นไรเขาไม่โกรธหรอก
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเธอเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นมันเป็นใคร
ใคร
คนที่มาเม้นรูปเธอมันเป็นใคร
ก็เพื่อนไง
จะลงรูปไปอวดใครนักหนา
เราไม่ได้ลงอวดใครเราก็แค่ลงเฉยๆปะ
ลบตอนนี้เลยถ้าเธอยังไม่ลบนะโดน
ไม่ยังไงเราก็ไม่ลบ
ทำไมพูดไม่ฟังวะ ถ้ากูกลับมาแล้วมึงยังไม่ลบนะ มึงโดนหนักกว่านี้แน่ ฮัลโหลมึงอยู่ไหนอะกูอารมณ์ไม่ดีว่ะ เออเดี๋ยวกูไปหา
ฮัลโหลค่ะ
อย่าปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่รุนแรง หากเจอปัญหาความรุนแรง โทร